คันนี้ครับกระบะสี่ประตูครับยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดครับโฉมหน้า Rocco ครับกับเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด สองจุดแปด จี ครับปี สองพันสิบเก้า ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับเจ้าของแค่เดียวครับคันนี้ลายตัวด้านหน้าครับได้โฉมหน้าของตัวมันเชงแล้วครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าครับลายของตัวโฉม Rocco ครับคันนี้แต่งลายของตัวงานแม็กให้แล้วครับแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับแม็กขนาด สิบแปด นิ้วครับพร้อมกับลายของตัวปียางครับปียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ด้านข้างครับได้บันไดด้านข้างแล้วครับลายของตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตกกระจกมองข้างในส่วนของตัวประตูด้านหน้าครับมีระบบของตัว Smart Entry ให้พร้อม ภายในครับได้เบาะหนังครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานครับพร้อมพวงมาลัยครับ multifunction สามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายครับแล้วก็มีระบบของตัวเช็ค onboard ด้านหน้าครับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วครับของทาง Toyota เลยพร้อมกับเลยของตัว Air Auto เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับหกสปีดนะครับอย่ารอพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองเลยครับวันนี้เรามีรายละเอียดของตัวรถกระบะครับสี่ประตูครับยกสูงเกียร์อัตโนมัติหกสปีดครับโฉมหน้า Rocco ครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด จี ครับปี สองพันสิบเก้า ครับมานำเสนอ กับ Toyota ครับ Revo ครับ Rocco ครับ Prerunner สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับราคารถครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาครับโฉมหน้า Rocco ครับ รับเลขไมล์ครับน้อยๆคันนี้สามารถเข้าดูเดี๋ยวรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าเลยกัน เริ่มจากด้านหน้านะครับในส่วนของตัวงานโคมไฟครับคันนี้จะได้โคมไฟที่เป็นในส่วนตัวไฟโปรเจคเตอร์แล้วหลอดด้านในจะเป็นหลอดลูกแก้วนะครับตัดสกินงานด้วยงานครับที่เป็นสี silver นะครับเดินสวยๆเลยรายละเอียดของตัวไฟด้านบนของตัวงานครับของคิ้วจะได้ในส่วนตัวไฟ daytime รายละเอียดของตัวด้านข้างครับตัดสกินงานครับที่เป็นงานสี silver กับงานสีครับของตัวงานพลาสติกครับสีดำ piano black เลย ไฟด้านข้างครับจะได้ไฟหลอดไส้สีส้มเดิมๆนะครับสภาพโคมครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับกระจังด้านหน้าครับโฉมของตัว Rocco ครับจะได้งานตัดสกินงานที่เป็นงานพลาสติกเงาๆสีเทาเดิมๆที่สวยครับ กระจังหน้าครับแผงรังผึ้งครับที่เป็นสี piano black ครับพลาสติกสีดำเงาเงามีให้เหมือนเดิมไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้าใหญ่ครับด้านหน้ามีให้ ไฟฝั่งซ้ายครับให้ดูนะครับเหมือนเดิม โปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะครับมีไฟ daytime ด้านบนของตัวงานคิ้วลายของตัวสกินงานด้านในตัดด้วย สีครับที่เป็นสี silver two-tone กับสีดำครับของตัว piano black พลาสติกสีดำเงาๆสวยๆเลย ลายของตัวโคมครับสภาพเดิมๆจากโรงงานต้องมีแบชครับเหลือตัวโลโก้ของตัว Hilux ด้านข้างของตัวงานโคมไฟ คันนี้นะครับลูกค้าจะได้อะไรของตัวงานครับไฟ fog lamp หรือไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกครับสกรีนงานด้านข้างครับด้วยงานพลาสติกครับสีดำเงาเงา piano black ขอบด้านในครับตัดสกรีนงานหรือแบชครับด้วยการด้วยรายละเอียดตัวงานสีที่เป็นสีเทาเดิมๆสวยๆนะครับโทษทีครับ กระจังด้านหน้าครับแผงรังผึ้งเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับลายของตัวไฟครับตัดหมอกฝั่งขวา สภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับ ตัดสกรีนงานนะครับด้วยงานพลาสติกครับสีดำ piano black โฉมของตัว Rocco ครับเขาจะตัดสกรีนงานของตัวขอบด้านข้างครับที่เป็นงานนะครับในส่วนของตัวสีเทาครับเงาเงาสวยๆเลยถ้าเป็นโฉมตัวธรรมดาเขาจะตัดในส่วนตรงงานโครเมียมนะครับ รายละเอียดของตัวจานด้านหน้าครับคันนี้ Rocco ครับเขาจะดีไซน์การออกแบบในส่วนของตัวจานด้านหน้าออกมาครับด้วยการอ่าด้วยรายของตัวงานพลาสติกครับสีเทาครับสวยๆเลยจำทะเบียนเลขนี้ไว้นะครับสามขอไข่ครับบอยไม้สี่ศูนย์สองเจ็ดครับกับโฉมหน้า Rocco ครับเครื่องเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด สองจุดแปด ครับตัว G ตัวท็อปคันนี้กับโฉมหน้า Rocco ปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมครับโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวไฟแนนซ์ครับหรือว่าอะไรของตัวรถก่อนนะครับ เสี่ยเม้งยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของตัวไฟแนนซ์หรือว่าอะไรของตัวรถ ต่อมารายละเอียดของตัวด้านหน้าของงานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มครับเดี๋ยวเรารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับเรายังไม่ทำการปรับสภาพครับทำทำการชำระล้างครับแล้วก็ทำการ refurb ภายในครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับผมมาทำการรีวิวให้ทางลูกค้าเห็นก่อนเลยรายของตัวรถเดิมภาพเดิมๆสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงครับเดิมๆไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับคันนี้อาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ในส่วนของตัวงานฝากระโปรงนะครับไม่มีการชนโครงสร้างหรือพลิกคว่ำจมน้ำครับเพชรยนต์ของเราเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับ warranty ในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักนะครับทางเรารับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในส่วนตัวคิ้วงานของตัวงานฝากระโปรงครับตัดด้วยงานครับพลาสติกครับสี piano black เงาเงาสวยๆสวยๆครับลายของตัวจานด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมเลยคันนี้ในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อด้านข้างครับตัดด้วยงานพลาสติกครับสีดำด้านนะครับในส่วนของตัวลายของตัวแม็ก ได้แม็กสีดำนะครับของจัวชน Rocco เลยแม็กครับเป็นแม็กในสีของตัวแม็กห้าก้านนะครับเดิมๆสวยๆเลยน็อตหกรูแม็กขนาดสิบแปดนิ้วขนาดหน้ากว้างของตัวซีรีส์ของยางครับอยู่ที่สองหกห้านะครับความหนาอยู่ที่หกสิบเป็นยาง อาร์ สิบแปด ลายของตัวยางคันนี้จะได้ยางของ Bridgestone ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สภาพหน้ายางเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับลายของตัวงานยางตรงนี้ยังสามารถใช้งานได้อีกครับ สามถึงสี่ ปีเลยให้ดูรายละเอียดของตัวโช้คแห้งๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยของการถอดของตัวชุดประแจของตัวของน็อตซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมครบทุกอย่างไม่มีรอยแตกของตัวงานซุ้มล้อนะครับบังโคลนครับมีให้แล้วรายละเอียดของตัวด้านข้างครับ แบชหรือตัวโลโก้ Hilux ครับเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด สองจุดแปด ครับมีให้กระจกมองข้างครับกระจกงานเดียวกับสีตัวรถนะครับกระจกพับเป็นพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างรายละเอียดของตัวงานกระจกด้านหน้านะครับ แท้ๆเดิมๆจากโรงงานคันนี้ครับสามารถปอเข้าโปรรถโดนใจครับของธนาคารธนชาตครับของเราจะหมดเขตเดือนนี้เดือนสุดท้ายครับวันที่สิบห้านะครับตรงนี้ถ้าลูกค้านะครับท่านใดสนใจคันนี้ครับดอกเบี้ยของเราครับสี่ปีอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ครับห้าปีอยู่ที่ สองจุดเก้า ครับหกกับเจ็ดปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ครับเฉพาะเดือนนี้เดือนสุดท้ายก่อนวันที่สิบห้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับโปรตรงนี้ครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ครับถือว่าเฉพาะในส่วนตัวบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นครับที่ได้ในในส่วนของตัวโปรรถโดนใจคันตรงนี้นะครับโทรมาสอบถามครับทางผมก่อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม ครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้เลยครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของตัวรถหรือว่าทางไฟแนนซ์ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับกระจกด้านหน้าแท้ๆเดิมจากโรงงานภาษีพรบผมต่อให้ถึงปีหน้าครับปีหกเจ็ดเลยในส่วนของรายละเอียดของตัวลูกยางหน้าปัดน้ำฝนด้านหน้าถ้ามีรอยฉีกขาดหรือรอยเปิดรอยแข็งครับผมทำการเปลี่ยนให้เสาสัญญาณด้านบนหลังคาครับมีให้ลายของตัวงานกันสาดครับประตูมีให้ทั้งสี่บานนะครับ ในส่วนของตัวบันไดครับเป็นงานพลาสติกครับสีดำด้านสภาพเดิมๆไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับลายของตัวด้ามจับของตัวงานประตูจะได้ในส่วนตัว Smart Entry ครับทั้งหมดทั้งสองฝั่งเลยด้านจับงานประตูเป็นลาย Kevlar ครับมีการลอยมือที่เป็นงานลาย Kevlar เดิมๆสวยๆเลยคันนี้กระจกเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับมีระบบของตัว Safety System ครับ auto alarm บานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้าง ในส่วนของตัวงานกระจกครับขอบคิ้วงานครับตัดด้วยงานสี silver โครเมียมเดิมๆสวยๆเลยในส่วนของตัวภายใน พลาสติกขึ้นรูปครับตัดด้วยงานครับ trim นะครับที่เป็นงานสี piano black ของเงาเดิมๆสวยๆครับด้านจับเปิดประตูเป็นงานโครเมียมเป็นระบบ central lock ให้ประตูทั้งสี่บานวัสดุ soft touch ครับที่เป็นเบาะหนังครับสีดำเดิมๆจากโรงงานตัดตะเข็บด้านได้ครับที่เป็นสีขาวในส่วนของตัวละเอียดครับกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าครับจะได้ในส่วนตัว one touch auto นะครับ ทั้งสี่บานเลยรายละเอียดครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้ลำโพงด้านหน้ามีให้พร้อม ด้านข้างครับตะเข็บซีโคนรอยเม็ดอาร์ค marking จากเดิมจากโรงงานลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดครับด้านข้างมีไฟ ทับทิมครับด้านข้างของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับ บอดี้เดิมๆนะครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับกับรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์น้อยๆครับคันนี้โฉมหน้า Rocco ครับตัว Prerunner ครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด ตัว G ครับตัวท็อปกับรถครับที่คุ้มค่าครับเลยสวยคันนี้เลยลูกค้าออกไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม หรือแอดไลน์หาผมครับเบอร์นี้ได้เลยเซลเม้งดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถหรือว่าทางไฟแนนซ์ ให้ดูโครงสร้างของตัวรอยงานเสาเอครับบอดี้งานเดิมๆด้ามจับมีให้ครับของบุคคลขึ้นที่เป็นงานสีดำนะครับเดิมๆรอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking นะครับ เดิมๆแท้ๆจากโรงงานไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดภายในครับจะได้เป็นเบาะหนังครับ manual นะครับเบาะคนที่ขับครับเบาะหนังตัดตะเข็บได้สีขาวเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดตรงกลางครับจะมีรูระบายนะครับในส่วนของตัวความร้อนในส่วนของตัวงานเบาะหนังนะครับ งานเสาบีบอดี้เดิมๆสีเดิมๆนะครับหัวน็อตด้านข้างไม่มีรอยของการถอดออกตัวชุดประแจนะครับสติกเกอร์ด้านข้างมีให้พร้อมเลยงานบอดี้ของตัวงานนะครับด้านล่างหัวน็อตเดิมๆสีงานเดิมๆนะครับมีการรอยด้านข้างครับที่เป็นงานพลาสติกสีดำจากโตโยต้าครับเดิมๆจากโรงงาน ในส่วนของตัวงานแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับเหมือนกันด้ามจับเปิดประตูเป็นงาน Kevlar นะครับมีการลอยมือพร้อมเลยกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานการสาดติดตั้งให้แล้วรายละเอียดของตัวแผงประตูเหมือนกันครับพลาสติกขึ้นรูปครับ มีงานครับทับ trim ที่เป็นงานสี piano black ครับด้านข้างวัสดุ soft touch มีให้ก็จะลดลงครับ one touch auto ไฟฟ้าขึ้นลงครับทั้งสี่บานเลยที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงครับมีให้ มีลายแถวตัวครับประตูครับด้านหลังครับทั้งคู่เลยซ้ายและขวาที่เป็นปุ่มล็อกเด็กครับไม่สามารถเปิดฉากภายในได้ครับกรณีที่มีเด็กนั่งนั่งมาด้วยครับ ลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับตะเข็บซิลิโคนครับงานสีบอดี้เดิมๆนะครับรถใหม่เลยคันนี้กับเลขไมล์แค่หลักหมื่นครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน กับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ตัว G ปี สองพันสิบเก้า นะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้เลยครับการจับของบุคคลขึ้นครับมีให้ครับรอยลายตัวโครงสร้าง รอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับจากโรงงานไม่มีรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับก่อนส่งมอบผมทำการชำระล้างครับห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับล้างช่วงล่างนะครับแล้วก็ทำการเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ในส่วนของตัวภายในจะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับเบาะหนังครับเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับมีรูระบายตรงกลางในส่วนของตัวความร้อนตรงกลางให้เลยในส่วนของตัวกระเป๋าจิงโจ้ครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับมีที่แขวนของครับรับน้ำหนักสี่กิโลกรัมครับทั้งสองฝั่งแล้ว คอนโซลแอร์ด้านหลังมีให้พร้อมเลย พนักพิงครับมีที่วางแขนกับที่วางแก้วน้ำครับหมอนรองคอมีให้สี่จุดแล้วก็สาย safety belt ครับ headroom ครับของตัวโฉมของตัว Rocco นะครับเขาจะได้งาน headroom ที่เป็นงานสีดำนะครับ มีที่แขวนครับด้านเสื้อผ้าด้านหลังหรือไม้แขวนเสื้อด้านหลังพร้อมเลยด้ามจับเขาจะเป็นงานที่เป็นสีดำหมดนะครับของตัวงาน headroom ในส่วนของตัวรายละเอียดครับไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ครับงานของตัวงานเสา ซี นะครับบอดี้งานสีเดิมๆนะครับไม่มีการเก็บงานสีเพิ่มเติมหรือรอยของตัวขึ้นงานเพิ่มเติมมา รายละเอียดของตัวด้านหลังครับคันนี้ติดตั้งงานของตัว sport bar มาให้เรียบร้อยแล้วที่เป็นงานครับสีแมคคาทอลิกครับเดิมๆสวยๆเลยโปรซุ้มล้องานพลาสติกสีดำครับแล้วก็อะไรของตัวงานแม็กครับสีดำนะครับจากเดิมๆจากโตโยต้าเลยแม็กขนาดสิบแปดนิ้วครับเป็นแม็ก ห้าก้านครับน็อตหกรูด้านหลังจะได้เบรกดำด้านหน้าจะได้เบรกดิสพร้อมกับยาง Bridgestone ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รอยโครงสร้างครับ C ครับให้ดูนะครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆผมทำการรีวิวให้ดูก่อนว่าไม่มีการชนโครงสร้างหรือการเชื่อมต่องานเพิ่มเติมนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของหมุดยังเป็นเหมือนเดิมเลยบังโคลนด้านหลังมีให้ โฉมของตัว Rocco ครับเหมือนกันครับสติกเกอร์ต้องมีให้อยู่แล้ว ที่คาดในส่วนตัว Rocco พร้อมนะครับไฟด้านหลังครับงานหลอดไส้ทั้งสามหลอดไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มแล้วก็ไฟถอยโลโก้หรือแบชครับของตัวโตโยต้าครับมีให้ลายของตัวงานด้ามจับประตูเปิดท้ายจะเป็นงานพลาสติกสีดำด้านนะครับโลโก้ Hilux ของตัว Hilux Revo ครับมีให้พร้อม ไฟฝั่งขวาครับสภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวครับไฟหลอดไส้ทั้งสามหลอดครับกระจังด้านหลังครับงานพลาสติกขึ้นรูปครับด้วยตัดด้วยงานที่เป็นสีเมคคาทอลิกครับพร้อมๆเงาเงาเดิมๆสวยๆช่วงล่างมีล้อไหลพร้อมนะครับไม่มีการดัดแปลงครับในส่วนของตัวงานช่วงล่างหรือเปลี่ยนงานของตัวโช้คนะครับหรือการดัดแหนบเพิ่มเติมมาเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นในส่วนตัวงานช่วงล่างให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ งานแม็กไลเนอร์ด้านหลังครับเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลยไม่มีรอยขีดข่วนของตัวงานแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ จุดอ่าของการ ผูกของด้านหลังครับมีให้ครับทั้งหมดสี่จุดครับด้านซ้ายสองจุดด้านหลัง ครับด้านขวาอีกสองจุดนะครับโทษทีครับในส่วนของตัวบอดี้ด้านหลังครับไม่มีการเคาะงานตัดต่อหรือการชนโครงสร้างด้านท้ายนะครับให้ดูรอยของตัวด้านหลังของตัวท้ายกระบะ บอดี้เดิมๆนะครับไม่มีของการเชื่อมต่อนะครับงานแม็กไลเดอร์ด้านหลังเดิมๆสวยๆโครงสร้างของตรงงานด้านหลังเดิมๆเลย ฝั่งขวาครับกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติเลยให้ดูลายของตัวงานสติ๊กเกอร์ Rocco มีให้ทั้งสองฝั่ง แม็กสภาพเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ ด้านหลังเบรกดำด้านหน้าเบรกดิสรอยชัดซีโครงสร้างครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อการเคาะงานเพิ่มเติมมานะครับซุ้มล้อพลาสติกบังโคลนด้านหลังมีให้บันไดด้านข้างฝั่งขวามีให้พร้อมเลย sport bar ครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยถลอกหรือรอยของการขูดขีดของตัวงาน sport bar ด้านหลังครับ แผงประตูฝั่งขวาสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันพลาสติกขึ้นรูปครับกระจกเลื่อนลงบานทัดออโต้ครับไฟฟ้าทั้งสี่บานที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ด้ามจับของบุคคลขึ้นมีให้เลยโครงสร้างของตัวงานเสาบีครับเหลี่ยมหัวน็อตเดิมๆนะครับ ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวแผงประตูด้านหลังครับฝั่งขวา รอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆแท้ๆจากโรงงาน รายละเอียดนะครับของตัวงานเสาซี body เดิมๆสามารถที่ทำการพับลายของตัวงานเบาะตรงนี้ไปได้ครับใช้พื้นที่ของตัวด้านหลังครับในกรณีครับขนของกระเป๋าสัมภาระเดินทางไม่ว่าจะเป็นอะไรของตัวทีวีที่ไม่อยากให้เปียกแดดเปียกฝนครับสามารถที่จะทำการวางในส่วนตัวเบาะด้านหลังได้พับขึ้นไปได้นะครับ ชุดประแจแม่แรงครับด้านล่างครับมีให้พร้อมนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับรายละเอียดของตัวปอจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยแผงประตูสภาพเดิมๆตะเข็บซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยเหมือนกัน ในส่วนของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับเหมือนกันมีปุ่มของตัว Smart Entry ให้พร้อมกระจกแท้เดิมจากโรงงานระบบของตัว auto alarm มีให้ประตูด้านหน้าทั้งสองฝั่งกระจกมองข้างครับงาน body เดิมๆสีเดียวกับตัวรถครับกระจกพับเป็นไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างโลโก้หรือแบชครับมีให้แบกด้านหน้าสภาพเดิมๆเหมือนกันโช้คแห้งเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีรอยของการถอดนะครับของตัวโช้คด้านหน้าหัวน็อตเรียมเดิมๆคมๆสวยๆเลยกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมครับ ในส่วนของตัวภายในแผงประตู เหมือนกันครับกระจกพับเป็นไฟฟ้าครับมีระบบ central lock ครับมีล็อกกระจก one touch auto ทั้งหมด สี่บานนะครับของตัวประตูเลยที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับวัสดุวัสดุ soft touch ครับมีให้โทษทีนะครับในส่วนของตัวรอยโครงสร้างของตัวงานเสา E body งานเดิมๆนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อตัดต่อนะครับ รอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์คครับกลมๆเดิมๆจากโรงงานประตูสี่บาน ในส่วนของตัวแผงเสางานเสาบีนะครับฝั่งขวาหัวน็อตเลยเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางมีให้ ด้านเบาะบุคคลที่ขับครับตรงนี้จะได้เป็นงานเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ มีระบบของตัว push start นะครับ พวงมาลัย multifunction ครับสามก้านนะครับด้านล่างตัดด้วยงานที่เป็นสีครับ piano black เงาเลย พวงมาลัย multifunction ครับฝั่งซ้ายครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายครับได้เลยฝั่งขวาจะเป็น check onboard ครับระบบของตัว cruise control ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์คันนี้เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับขนาด สองจุดแปด ครับตัว Type G ตัวท็อปครับเกิดตัวปี สองพันสิบเก้า กุญแจจะได้กุญแจที่เป็นในส่วนตัว smart keyless นะครับ ก่อนทำการสตาร์ทครับต้องทำการเหยียบเบรกครับก่อนเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้าง มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้ครับ แล้วก็ลายของตัวฝากระโปรงด้านหน้าเปิดได้จากทางด้านล่างเลย กระจกเดิมๆอ่ากระจกในส่วนของตัวเบาะนะครับโทษทีครับเบาะเดิมๆนะครับเบาะหนังตัดตะเข็บได้งานสีขาวครับมีระบบของตัวแอร์แบ็กให้ครับรอบคันกับคันนี้ หน้าปัดไมล์นะครับ ฝั่งซ้ายครับเป็นวัดรอบครับบอกอุณหภูมิของตัว ห้องเครื่องนะครับฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบครับและก็ในส่วนตัวปริมาณของตัวน้ำมัน คันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ แปดพัน ครับสองร้อยนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ โทษทีนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียด มีในส่วนของตัวหน้าจอครับที่เป็นดิจิตอลพร้อมเลย แล้วก็สามารถที่ทำการครับปรับอะไรของตัว Cruise Control เช็ค on board ตรงนี้ได้เหมือนเดิมปกติเลย มีระบบของการรีเซ็ตค่าของการสตาร์ทครับ ระบบของตัว Eco ครับ setting ที่อัตราน้ำมันครับ หลังจากการสตาร์ทครับ ออปชั่นค่อนข้างจะจัดเต็มมากครับ กับตัวกระบะสี่ประตูตัว Prerunner โฉมหน้า Rocco ครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ด้านข้างของตัวงานสกรีนด้านข้างครับ ของตัวช่องแอร์จะตัดด้วยงานโครเมียมสี silver นะครับ งานขึ้นรูปข้างหน้าเป็นพลาสติกครับที่เป็นสีดำครับจะออกนุ่มๆนิดนึงนะครับ รายละเอียดของตัวงานด้านหน้าคอนโซลครับ ได้เป็นสี piano black ตัดขอบงานสกรีนที่เป็นงานสี silver โครเมียม นาฬิกามีให้ไฟของตัวปุ่ม Emergency Light หรือไฟฉุกเฉินครับมีให้ สถานะของการทำงานของตัว Airbag มีให้ จอขนาด เจ็ด นิ้ว จอแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ในส่วนของตัวโหมดคันนี้ มีในส่วนของตัวการเชื่อมต่อของตัว iPod ครับ Bluetooth มีให้พร้อมเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูระบบของตัวการนำทางครับ มี Navigator ให้ด้วยอ่ะระบบของตัว Navigator ครับ Browser มีให้ ในส่วนของตัวรายละเอียดครับคันนี้มีกล้องมองหลังเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้พร้อมเลยนะครับ และด้านข้างจะมีพอร์ตของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ให้นะครับ มีกล้องมองหลังให้พร้อมเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้ มีรายละเอียดของตัวพอร์ต Power Outlet ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้ มีระบบของตัว Auto Start Stop ครับ แล้วก็การเลื่อนถลายครับ ทรงตัวของตัวล้อหลัง ที่วางของด้านหน้าขวดน้ำมีให้ทั้งสองล็อตนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น พี อาร์ เอ็น ดี เอช ครับสามารถเค้นเล่นระบบของตัว manual ได้ หก สปีดเลย Eco Mode ครับ Power Mode ครับ มีให้ คันนี้มีลายของตัวรีโมทให้พร้อมนะครับ ในส่วนของตัวกุญแจครับ กุญแจเป็น smart key นะครับไอ้ smart keyless นะครับ โทษทีครับ กุญแจเป็น keyless ที่วางของช่องเล็กๆน้อยๆเบรกหนึ่งมือเป็น manual ปกติเลย งานวัสดุของตัวโยตรงกลางเป็นงานหนังครับ เดิมๆนะครับ ตัดตะเข็บด้ายสีขาว งาน U-box เดิมๆนะครับ ในส่วนของตัว U-box คันนี้อ่ะจะมีในส่วนของตัวพอร์ตของตัวไฟที่เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ครับโวลต์นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ให้ คอนโซลด้านหน้าครับ ด้านข้างครับคันนี้มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีคอนโซลตรงกลางพร้อมระบบของตัว cool box ให้แล้วครับ มีระบบของตัว cool box นะครับด้านข้าง เกียร์ลิ้นชักสภาพเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ให้ดูเอกสารครับรายละเอียดของตัวรถครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์ครับ เราไม่มีกอแน่นอนครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ รถเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หกหก ศูนย์สองสาม เลยแอดไลน์หาผมได้เลย ในส่วนตัวรายละเอียดของตัวราคาครับ ตามสคบเลยครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเราไม่มีปรับ ราคาขึ้นจากทางสคบนะครับเพชรยนต์ของเราเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับรถทุกคันคัดเกรดคัดคุณภาพอยู่แล้วแผงบังแดดครับมีกระจกให้ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลแผงบังแดดของบ้านเป็นคนที่ขับไม่มีกระจกนะครับกระจกมองหลังเป็นตัดแสงเมนนวลเลยครับ ลายของตัวงานให้รูมเดิมๆนะครับด้ามจับมีให้ทั้งสองฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งข้างถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลายของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงครับตัวเกียร์อัตโนมัติหกสปีดโฉมหน้า Rocco เลขไมล์น้อยๆครับแค่หลักหมื่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับราคารถครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสามารถเข้าดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับเดี๋ยวเราพาไปชมและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับสิบหก วาล์วครับสี่สูบเรียงเลยแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรลายของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเรามาให้ดูก่อนนะครับเรายังไม่ทำการชำระล้างห้องเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับให้ดูว่าฝาครอบเครื่องมีให้ครับเลิบรอบเครื่องเดินนิ่งปกติเลยไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องหรือการดัดแปลงในส่วนตัวเครื่องยนต์ รอยเหี่ยมหัวน็อตครับเดิมๆนะครับ ให้ดูฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยของการถอดของตัวงานฝากระโปรงนะครับถ้ามีถอดผมบอกเลยว่ามีถอด เหลี่ยมหัวน็อตคมๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยรอยเม็ดอาร์ค marking ตะเข็บซิลิโคนเดิมๆส่วนกรองความร้อนมีให้ให้ดูฝากระโปรงด้านหน้าครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆครับสติ๊กเกอร์ครับมีให้ฝั่งซ้าย ไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงมาเหมือนกัน ด้านข้างครับระบบตัวชุดเบรก เอ บี เอส ครับน้ำมันเบรกเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบเช็คให้ครับทำการเป่ากงเป่ากองให้พร้อม แก้มฝั่งซ้ายครับสภาพเดิมๆนะครับ คานด้านหน้าไม่มีรอยของการถอดของตัวแผงหม้อน้ำนะครับหรือรถของการตัดต่อนะครับ สติ๊กเกอร์มกครับ nameplate โตโยต้าครับมีให้ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ลูกค้าก่อนส่งส่งมอบอยู่นะครับเรามีมาตรฐานของตัว ค่า ซี ซี เอ ของตัวแบตเตอรี่ให้นะครับ รถของเราครับคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันครับเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับรถทุกคันครับไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับสามสิบวันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจสามารถเข้าดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงตัว Prerunner ครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดครับ โฉมหน้า Rocco ครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ตัว G ตัวท็อปคันนี้ครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถเข้าโปรรถโดนใจของเราครับเดือนนี้เดือนสุดท้ายครับวันที่สิบห้านะครับโปรของเราครับดอกเบี้ยครับสี่ปีครับ สองจุดห้าเก้า ครับห้าปีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับหก เจ็ดปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับคันนี้ตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งห หมื่นสองพันหนึ่งร้อย ครับลูกค้าครับรายได้ สองหมื่นสี่พัน หรือ สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้สามารถออกรถได้ครับหรือหาบุคคลกู้ร่วมตรงนี้ได้เลยครับ เรามีบริการของการส่งเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับติดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากรายละเอียดตัวรถกระบะครับสี่ประตูยกสูงกับ Toyota ครับ Revo Rocco ครับ Prerunner สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไว้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองนะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรายละเอียดตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพสวยเราจะมานำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ